ไอ้เหลืองๆเนี่ยผมจะลองดูนะครับว่ามันจะออกจริงไหมนะอยู่เป็น10 ปีละ ออกนี่ถือว่าเก่ง มาราดน้ำดูทุกคน
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมีอะไรมารีวิวนะครับทุกคนนี่คือแปรงหินภูเขาไฟนะครับขัดพื้นห้องน้ำขัดชักโครกนะครับขัดแบบอ่างล้างหน้าเรานะครับทุกคนที่มันเหลืองๆเนาะพวกแบบเซรามิกนะครับมันจะ เป็นคราบเหลืองๆใช่ไหมหรือว่าพื้นกระเบื้องห้องน้ำอะไรเงี้ยมันเป็นเหลืองๆเนาะ เขาบอกว่ามันขัดแล้วมันจะออกนะครับเพราะว่าผมใช้แปรงแล้วมันไม่ออกเลยเพราะว่าเป็นคราบฝังแน่นมาเป็น10 ปีแล้วเนื่องจากบ้านผมอะเป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลมันจะเป็นสนิมเนาะ คือขัดไงก็ไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขัดออกไหมนะครับเนี่ยผมซื้อมา18 บาท ผมซื้อมา2แท่งนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ทุกคนเห็นนี่ไหมเนี่ย คือขัดยังไงมันก็ไม่ออกนะครับทุกคนเนี่ย คราบพวกนี้มันไม่ออกเลยนะไอ้เหลืองๆเนี่ยผมจะลองดูนะครับว่ามันจะออกจริงไหมนะ มันจะออกไหมนะครับพวกคราบเหลืองๆเนี่ยทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเหมือนหินอะ เนี่ยเป็นเหมือนหิน อ่ะมาลองขัดดูสิ ลองขัดดู ดูเหมือนมันละลายออกไปด้วยนะเห็นไหมโอ้มันสึกเร็วมากเลยอะทุกคน ผมซื้อมาแค่2แท่งเอง จะหมดเร็วนะเนี่ยคิดว่า เพราะมันสึกอะ ดูดิหมดเร็วมากเลย ขัดแป๊บเดียว ดูดิออกไปเยอะเลยอะขัดแป๊บเดียวจะหมดแล้วอะ แล้วมาดูนะทุกคน มันออกจริงๆมันจางลงเยอะเลยอะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหมดเร็วมากเลยเห็นไหมมันหมดเร็วมากเลยอะ ดูดิเห็นไหมมันจะเป็นผงๆอะทุกคน ขัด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 ต้องใช้แรงนิดนึงอะแต่ก็ใช้เวลานิดนึงเหมือนกันดูดิเป็นอย่างเงี้ย คราบเหลืองๆมันออกอยู่นะเห็นไหมมันออกจริงๆด้วย เดี๋ยวผมใช้แปรงเห็นไหมนะผมใช้แปรงนะเห็นไหม ขัดลงไปขัดยังไงมันก็ไม่ออกนะเห็นไหมเป็นคราบฝังแน่นเห็นไหมมันไม่ออกเนี่ยมันไม่ออกเลยนะทุกคน เห็นไหมมันไม่ออกเลยเดี๋ยวผมจะลองอีกตรงนี้นะ ดูดิจะหมดแล้วอะแท่งหนึ่งอะ18 บาท ผมซื้อมา18 บาทนะทุกคน ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะมันแน่นมากอะเป็นคราบฝังแน่นมาหลายปีเป็น10 ปีแล้ว ออกนี่ถือว่าเก่ง มาราดน้ำดูทุกคน ปึ้งเฮ้ยออกจริงๆทุกคนมันออกจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ถือว่าดีมากเลยมันออกด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคน เยี่ยมมันออก เรามาขัดตรงนี้ต่อ ตรงนี้ผมก็ขัดใช้แปรงขัดยังไงมันก็ไม่ออกนะตรงเนี้ยเห็นไหมมันเหลืองใช่ไหม มันเหลืองอยู่อย่างเงี้ยมาเป็น10 ปีแล้วนะ มาขัดอีก ทำไมมันออกอ่ะผมงง เราใช้น้ำยาล้างห้องน้ำยังไงมันก็ไม่ออก ขัดยังไงมันก็ออกแล้วทำไมหินตัวนี้มันช่วยได้อ่ะผมงง ผมอยากรู้ว่าทำไมหินพวกนี้มันช่วยได้18 บาทอ่ะผมซื้อมานะ2 แท่ง ซื้อใน Shopee Lazada นี่แหละทุกคน เก่งมากเลยอ่ะออกได้โอ้โหดีใจเพราะว่าเป็นคราบที่ฝังแน่นมาหลายสิบปีแล้ว น่าจะ10 ปีแล้วนะทุกคนบ้านหลังเนี้ย ล้างยังไงมันก็ไม่ออกนะ ใช้หินอันนี้ออกเฉยอ่ะ งง ดู มันออกเฉยเลยคราบเหลืองๆอ่ะ เฮ้ยดีดีดี very good very good very good เลยแนะนำทุกคน ดูหินผมเหลือแค่นี้ <laughs> แท่งหนึ่งเกือบหมดดูดิมันละลายไปอย่างเงี้ยเห็นไหม ทุกคน มาดูตรงอ่างล้างหน้าด้วยนะครับตรงนี้ก็ขัดไม่ออกนะ ผมขัดยังไงมันก็ไม่ออกนะมันเหลืองนะครับ มันเป็นเพราะน้ำอ่ะมันเป็นน้ำบาดาลนะครับมันไม่ออกนะใส่น้ำยายังไงก็ไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาลองไอ้ตัวหินภูเขาไฟตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะออกจริงไหม เดี๋ยว ดูดิ คน ดู โหออกเร็วด้วยออกเร็วมาก ออกเร็วมากด้วยนะแบบเนี้ยพวกเซรามิกอะไรแบบเนี้ยออกเร็ว ดูดิคราบเหลืองๆนะออกเร็วมาก คุ้มว่า ทุกคนแนะนำ คือดี ดีดีดี ดู โอ้โหใส่กิ๊กเลย
ดูนะครับ ใส่กิ๊กเลยเห็นไหม ใส่กิ๊กเลยแต่อันนี้มันเป็น มันขึ้นลานะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่าลามันจะออกไหม อยู่ตรงยาแนวไม่ออกครับทุกคนตรงนี้ไม่ออกนะมันเป็นลานะครับ ส่วนใหญ่มันจะเน้นคราบเหลืองๆเนาะ พวกคราบเหลืองก็ออกดี อันนี้จะเป็นลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ยาแนวเนาะ ทุกคนน่าจะรู้นะยาแนว ยาแนวมันจะแบบประมาณนี้แหละ พอเก่ามามันก็จะประมาณนี้